Nokia C สิบสอง เปิดราคาในประเทศไทยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นเล็กสเปคครบครัน กับหน้าจอ เอช ดี Plus หกจุดสาม นิ้ว มีฟีเจอร์ RAM เพิ่มต่างหากด้วย นอกจากนี้มีบอดี้ที่ดูดีไซน์พรีเมียมมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดนี้นะครับทางโนเกียประเทศไทยได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กน้องใหม่จากค่ายของตระกูลโนเกียเขาในซีรีส์ของ Nokia C สิบสอง กับราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เตรียมวางจำหน่ายในช่วงเดือนกุมภาก็คือวางจำหน่ายแล้วนั่นเอง Nokia C สิบสอง โดดเด่นในเรื่องของดีไซน์ที่ดูพรีเมียมมากกว่าราคาเขา ในเรื่องของหน้าจอแสดงผลมีดีไซน์ติ่งทรงหยดน้ำสำหรับวางกล้องหน้า ขนาดหน้าจอ หกจุดสาม นิ้วให้ความละเอียด เอช ดี Plus พร้อมกันนี้นะครับกล้องหน้าให้ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล ฝาหลังผิวสัมผัสแบบคล้ายๆโลหะครับ เสริมด้วยลวดลายแพทเทิร์น สาม มิตินะครับ อีกทั้งยังรองรับการป้องกันคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นละอองน้ำนะครับ ติดตั้งกล้องหลังมาหนึ่งตัวครับ แปด ล้านพิกเซล และรองรับโหมดยอดนิยมอย่าง Portrait แล้วก็ Night ด้วย Nokia C สิบสอง ประมวลผลด้วยชิปเซ็ต Unisoc เก้าแปดหกสาม เอ หนึ่ง นะครับ Octa Core จับคู่กับ RAM สาม กิก รองรับเทคโนโลยี Virtual RAM นะครับ RAM เสมือนเพิ่มอีก สอง กิกด้วย ส่วน ROM หน่วยความจำภายในตัวเครื่อง หกสิบสี่ กิกครับ โดยสามารถเพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ ในเรื่องของแบตเตอรี่ครับ ให้มา สามพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับโหมดการประหยัดพลังงานครับ ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง Gold Edition นอกจากนี้นะครับยังมีในเรื่องของการอัปเดต patch ความปลอดภัยนะครับ ยาวนาน สอง ปีด้วย Nokia C สิบสอง เปิดราคาเป็นทางการที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีสองสีครับได้แก่สีเทานะครับ Charcoal แล้วก็สีเขียวมิ้นท์ครับ Light Mint แล้วก็วางจำหน่ายแล้วด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ทางออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีจุดสังเกตอันเดียวเองนะครับ ก็คือลำโพงของมือถือรุ่นนี้เนี่ยอยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ แน่นอนว่าเวลาเราหยิบจับเนี่ยมือจะไปบังบ้างก็มีจังหวะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่แล้วมือถือในเรทราคาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะของลำโพงคล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่โดยรวมในเรื่องของสเปคก็ถือว่าคุ้มค่าสมราคาเลยอะแบบเกินราคาไปด้วยนะครับ ที่ดูมาโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเหมาะสำหรับมือถือเริ่มต้นแหละสำหรับน้องๆนะครับ น้องๆมัธยมอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าผู้ที่แบบมีอายุมีอายุเยอะหรือคนที่ใช้ฟังก์ชันไม่เยอะอะไรเงี้ยก็น่าจะเหมาะนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย